สวัสดีครับ วันนี้ผมบอม HP Automax นะครับผมวันนี้พบกับการติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับ อีกหนึ่งคันนะครับผมกับงานถนัดของทางร้านนะครับ จบเนียนๆนะครับผม วันนี้เป็น Honda Freed นะครับผมลูกค้านะครับ อยากได้ทรงที่ไม่เตี้ยมากนะครับ เน้นความ นุ่มนวลนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ แต่อยากได้ความกระชับเพิ่มขึ้นนะครับ อยากให้รถขับแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นนะครับ วันนี้เลยเลือกเป็นตัว Silver Super Seal นะครับผมเป็นโช้คระบบ monotube นะครับผม สไลด์กระบอกได้นะครับ สูงต่ำปรับค่าแข็งอ่อน 30 ระดับนะครับ ผมประกัน 2 ปีเต็มนะครับผมตัว Super Seal ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งตัวจากค่าย Silver นะครับผมถูกพัฒนามาให้มีความนุ่มนวลนะครับ เก็บรอยต่อถนนได้ดีกว่า ตัว Silver Neo Max 1 นะครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับตัวนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่ต้องการเตี้ยมากนะครับ แล้วต้องการแบบว่า feel เนียนๆนะครับ เก็บรอยต่อถนนดีๆนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าคันนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทรงจะอยู่ประมาณไหนนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ Honda Freed อยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ อันนี้โช้คเดิมลูกค้าจะเป็น Hayaba HR นะครับถอดออกนะครับ อยากได้ความหนึบเพิ่มขึ้นนะครับ โดยที่รถไม่แข็งกระด้างนะครับ เลยเลือกเป็นตัว Super Seal นะครับในขั้นตอนการติดตั้งปรับเซตนะครับ เราติดตั้งด้วยช่างผู้มีความชำนาญนะครับ ตามสูตรของทางร้านเรานะครับ ดังนั้นท่านจะได้ทรงที่ท่านต้องการนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานในชีวิตประจำวันของท่านนะครับผมแล้วก็ feeling ที่ หนึบเนียนนะครับ ไม่แข็งกระด้างนะครับ HP Automax จัดให้นะครับ ผลงานการันตีของทางร้านเรานะครับ มากกว่า 1,000 คันแน่นอนนะครับกับการติดตั้งโช้คสตรัทดังนั้นมาที่เราจบให้เนียนๆนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นโช้คสตรัทที่ติดตั้งเข้าไปแล้วด้านหน้านะครับ ผมเป็นโช้ค ที่สามารถสไลด์กระบอกได้นะครับ ผมปรับค่าแข็งอ่อนได้ถึง 30 ระดับนะครับ ผมอันนี้จะเป็นตัวโช้คด้านหน้านะครับ โช้คด้านหน้านะครับ ผมสไลด์กระบอกนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวชุดโช้คสตรัทด้านหลังนะครับพร้อมถ้วยสปริงนะครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นตัวด้านหลังที่สามารถสไลด์กระบอกปรับค่าแข็งอ่อนได้เช่นกันนะครับ ผมได้ 30 ระดับเช่นกันนะครับ ผม นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโช้คด้านหลังนะครับ ที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถแล้วเป็นโช้คตรงรุ่นนะครับ ผม นะครับผมอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับ ที่ลูกค้าให้ความไว้วางใจนะครับ นั่นคือการ ติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับ ผมทางร้านเรานะครับ มีเครื่องตั้งศูนย์ไว้รองรับนะครับ ไว้บริการลูกค้าเลยนะครับ ดังนั้นเราติดตั้งเองปรับเซตเองพร้อมตั้งศูนย์ให้ลูกค้าเองนะครับ เราพยายามรีดศักยภาพของโช้คออกมาให้ลูกค้าได้เต็ม 100% นะครับ พร้อม feeling ในการขับขี่ที่เนียนนะครับ ให้ได้ลูกค้าได้ feeling การขับขี่ที่ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นเราก็เลยตั้งศูนย์ให้ลูกค้าจบๆเป็นที่เดียวนะครับ ผมเครื่องตั้งศูนย์นะครับ ของเราเป็นเครื่องที่ได้มาตรฐานนะครับ เป็นลิฟต์แบบฝังพื้นนะครับ ตัวเซ็นเซอร์จับล้อเริ่มเป็นแบบจับยางนะครับ ผม นะครับ เพื่อช่วยลดความเสียหายที่จะเกิดกับล้อแม็กของคุณลูกค้านะครับ ผม นะครับในส่วนของช่างตั้งศูนย์ของเราก็เป็นช่างที่มีประสบการณ์มากกว่า 10 ปีนะครับดังนั้นมาที่เราไม่ต้องห่วงนะครับติดตั้งปรับเซตพร้อมตั้งศูนย์ให้จบในที่เดียวนะครับผม นะครับ HP Max จัดให้นะครับ นะครับ หลังจากการติดตั้งปรับเซตตั้งศูนย์เรียบร้อยแล้วออกไป test รถให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ Honda Freed นะครับติดตั้งโช้คสตรัทตรงรุ่นนะครับผม กับตัว Silver Super Seal นะครับผม นะครับอันนี้นะครับลูกค้าต้องการที่ไม่เตี้ยมากนะครับใช้ชีวิตในประจำวันสบายๆนะครับผม นะครับวันนี้จัดความสูงของรถอยู่ที่หน้า 55 เซนนะครับหลัง 56 เซนนะครับผม ยางลูกค้าเป็นเบอร์ 195/55 กับล้อขอบ 15 นะครับผม นะครับสเต็ปนี้บอกเลยนะครับจบเนียนๆนะครับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมทาง LINE ID นะครับแฟนเพจ Facebook HP Automax เบอร์โทรนะครับหรือทางช่อง YouTube ของเราได้เลยนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับ Honda Freed ที่ต้องการช่วงล่างที่หนึบเนียนไม่แข็งกระด้างนะครับตัว Super Seal เป็นอีกหนึ่งตัวที่ตอบโจทย์นะครับในงบ ที่ตั้งไว้ไม่เกิน 20,000 บาทนะครับบอกเลยนะครับตัวนี้คุ้มเงินคุ้มราคาแน่นอนนะครับประกันยาวๆถึง 2 ปีเต็มนะครับผมท่านใดที่ใช้ Honda Freed อยู่อยากหนึบอยากเนียนนะครับกระชับไม่แข็งกระด้างติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ของร้าน HP Automax ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ